สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะคณิตศาสตร์นะคะนักเรียนวันนี้นะคะครูก็จะทวนเรื่องการบวกการลบจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนมากกว่าหนึ่งแสนนะลูกนะอ่ะให้นักเรียนไปเอาแบบฝึกหัดเล่มที่หนึ่งมาเลยลูก เหมือนเดิมนะคะเล่มเดิมก่อนนะคะครูจะสอนเรื่องง่ายๆไปก่อนนะคะส่วนไหนเนื้อหาไหนที่ต้องอธิบายเยอะๆเดี๋ยวไว้เปิดมาแล้วค่อยมาเจอกันนะคะ นักเรียนได้หนังสือมาแล้วเปิดไปที่หน้าสามสิบลูก วันนี้เราจะมาแสดงวิธีหาจำนวนที่จะต้องนำไปเติมในช่องสี่เหลี่ยมนะคะก็เหมือนสมการตัวไม่ทราบค่าก็คือช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะตัวไม่ทราบค่าคือตัวสี่เหลี่ยมอันนี้คิดง่ายๆตัวเลขมันอาจจะเยอะนะคะนักเรียนเปิดไปดูหน้าสามสิบนะลูกนะ สามสิบนะคะ อ่ะเราจะไปหาตัวไม่ทราบค่าได้ยังไง ในโจทย์เขาบอกว่า ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บวกอะไรไม่ทราบค่าเลยเป็นช่องสี่เหลี่ยมแต่ผลลัพธ์มันได้เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ เราก็จะไปหาตัวไม่ทราบค่าเราคิดในใจก่อนง่ายๆอ่ะ บวกอะไรนะคะอ่ะคุณครูยกตัวอย่างตรงนี้นะคะ สมมุตินะคะแทนมาก่อนตัวอย่างก่อนนะคะสมมุติว่า ห้า บวกอะไรก็ไม่ทราบแต่ผลลัพธ์มันได้เท่ากับ แปด นักเรียนก็กลับนะคะผลลัพธ์ได้เท่ากับแปดเราไม่คิดสิห้าบวกอะไรได้แปด นะคะห้าบวกอะไรก็คือสาม สามมาจากไหน นะคะก็เหมือนการตรวจคำตอบตรวจคำตอบก็คือเอาแปดตั้ง เปลี่ยนบวกเป็นลบ ห้า นะคะลบด้วยห้าผลลัพธ์ที่ได้คือ สามเราทราบแล้วตัวที่ไม่ทราบก็คือ สามนะคะอันนี้นะคะเป็นการหาผลลัพธ์เติมในช่องสี่เหลี่ยมอ่ะมาตรงนี้เลยนะ นักเรียนไปดูหน้าสามสิบไม่ทราบว่าข้อไหน วิธีการ เหมือนที่ครูอธิบายเมื่อกี้ก็คือเอาผลลัพธ์ตั้งลูก และเปลี่ยนบวกเป็นลบ เปลี่ยนบวกเป็นลบนะคะตัวตั้งก็คือผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า เปลี่ยนบวกเป็นลบ เหมือนกับการตรวจคำตอบนั่นแหละนะคะลบด้วย ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วเราจะไปหาซิว่า ตัวที่ไม่ทราบค่า ตัวที่ไม่ทราบค่าตัวเนี้ยคืออะไร นะคะตัวที่ไม่ทราบค่าคืออะไรอ่ะมาดูนะคะ คุณครูจะคิดตรงนี้นะลูกนะเอาผลลัพธ์ตั้งเลยลูก หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้าอันนี้เป็นวิธีการคิดนะคะ เปลี่ยนบวกเป็นลบเพื่อจะหาตัวบวกนะคะก็คือวางเลขให้ตรงหลักนะลูกนะหกหมื่นห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ เปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบ นะคะ ขีดเส้นอ่าให้ตรงหลักห้าลบศูนย์ได้เลยลูกห้า สามลบห้าได้ไหมคะ ได้ไหมลูกไม่ได้ยืมอ่ายืมให้เห็นได้นะคะที่ในกระดาษทด หลักสิบไปยืมหลักร้อยมาหนึ่งก็กลายเป็นสิบสาม หลักร้อยจากหกก็เหลือ ห้าเขียนใส่ไว้ได้นะลูกนะอ่า สิบสามลบห้าได้เท่าไหร่ลูกกำมือไว้นับไปให้ถึงสิบสาม ห้าแล้วก็หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามอ่าช่วยครูคิดได้แปดใช่ไหมลูก ใส่แปดต่อไปห้าลบเก้าได้ไหม ได้ไหมอ่าไม่ได้อีกแล้วไปยืมหลักพันลูกหลักพันจากหนึ่ง ยืมไปแล้วเหลือศูนย์เอาหนึ่งมาเติมไปตรงเลขห้าหลักร้อยนี่ สิบห้าลบเก้าตอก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 เก้าแล้วก็สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า ได้ไหมลูกหก ต่อไป หลักพันศูนย์ลบหกไม่ได้อีกแล้วยืมอีกแล้ว ยืมหลักหมื่นมาจากสองเหลือหนึ่งเอามาวางข้างหน้าเป็นสิบ สิบลบสี่บางคนคิดในใจได้ละตุ๊ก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  อ่ะสิบลบหกนะคะโทษโทษโทษเหลือสี่บอกคำตอบไปซะงั้น ต่อไป หนึ่งลบ ห้าได้ไหมลูกอย่าลบขึ้นนะไม่ได้ยืมอีกแล้ว หลักแสนหมดไป หลักหมื่นเป็นสิบเอ็ดอ่ะสิบเอ็ดลบห้าลูก ห้าแล้วก็หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดได้กี่นิ้ว หก ใช่ไหมลูกหน่วยสิบร้อยพันหมื่น หลักแสนไม่มีแล้วหมดไปอ่ะ เราเอามา แทนค่านะคะสมการหรือว่าสี่เหลี่ยมตัวนี้ผลลัพธ์ก็คือ หกหมื่นใส่เลยนะลูกนะ สี่พัน หกร้อยแปดสิบห้า บางคนบอกคุณครูมันจะถูกไหมอ่าพิสูจน์ได้โดยการใช้เครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลขอีกแล้วชอบมากที่บ้านมีทุกคนนะคะไม่มีในเป็นเครื่องคิดเลขก็ใช้ในโทรศัพท์ได้อันนี้คือคำตอบ ตัวเลขที่แทนค่าด้วย ช่องสี่เหลี่ยมอยากพิสูจน์ก็ได้นะคะพิสูจน์ยังไง เห็นไหมคะ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ เอา ตัวตั้งมาบวกกับผลลัพธ์เหมือนการตรวจคำตอบการบวกการลบนะคะอ่ะอันนี้หยุดไว้ก่อน เราจะมา หาซิว่ามันจะได้เท่ากับผลลัพธ์ไหมนะคะอ่ะพิสูจน์ลูกบวก บวกตรงไหน แทนค่าบวกใช่ไหมคะ ศูนย์บวกห้าได้ห้าอ่าบวกนะคะพิสูจน์แปดบวกห้าได้อะไรลูกแปดแล้วก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามทดหนึ่งทดที่มือเลย เก้าบวกหก เก้าบวกหกลูกเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้าทดอีกหนึ่งเป็น สิบหกใส่หกทดหนึ่ง หกบวกสี่คิดในใจตุ๊ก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 สิบทดหนึ่งเป็น สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งอีกแล้วห้าบวกหกลูก เร็ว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  สิบเอ็ดทดอีกหนึ่งเป็น สิบสองใช่ไหมคะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอ่ะ นักเรียนดู ตรงกันไหมคะตรงถือว่าถูกต้องคำตอบข้อนี้นะคะดังนั้นตัวเลขที่นำไปเติมแทนสมการหรือตัวไม่ทราบค่าหรือช่องสี่เหลี่ยมก็คือตอบเลขไทยด้วยลูกหกหมื่น สี่พัน หกร้อยแปดสิบ ห้านะคะอันนี้คือวิธีการ คิดนะคะหน้าหน้าไหนลูกเมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว สามสิบนะคะแบบฝึกหัดสามสิบ สามสิบเอ็ด เยอะไหมคะ เติมมาเลยนะลูกนะผิดถูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาทบทวนกันต่ออันนี้คืองานวันนี้นะคะทำในหนังสือนี่เลยนะคะไม่ต้องไปทำในสมุดเพราะว่า เขามี เป็นหนังสือแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำอยู่แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็ ทบทวนเรื่องการบวกการลบนะคะจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งแสนแล้วก็ หาตัวไม่ ตัวอะไรลูกไม่ทราบค่าก็คือตัวสมการที่หายไปนั่นแหละนะคะเหมือนกับการตรวจคำตอบวิธีการบวกกันลบที่นักเรียนเรียนมาตอนป สอง ป สามนะลูกนะอ่าวันนี้นะคะชั่วโมงนี้ครูขอ ให้นักเรียนตั้งใจทำงานแล้วก็ท่องสูตรคูณอ่านหนังสือเยอะๆอย่าออกไปไหนนะลูกนะ ยิ่งนับวันยิ่งอันตรายมากขึ้นอ่าวันนี้สวัสดีค่ะ